ไม่ใช่ถูกใจแชร์แชร์ ให้มีผู้แชร์ขึ้นก่อน ผู้แชร์ แชร์แล้วนะเอาเดี๋ยวดูให้ถามว่าอะไร เกต พรุ่งนี้ ไปสัมภาษณ์งานจะได้งานไหม มีโอกาสได้มีโอกาสได้นะเกตนะ ขอบคุณมากเจ้ามีโอกาสได้ขอบคุณสำหรับ ดอกกุหลาบจัดมาหัวใจส้ม 9,999 เร็วเซเจ้าทั้งหลาย เนี่ยเอาอีกแล้วจ้องปิดกั้นกูอีกแล้ว เร็ว เร็วเซ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เวลาให้ถามไม่ถามนะพวกเจ้านี่ฮะ เห็นเอาพระพรหมมาวางคิดว่ากูจะขายพระพรหมซะไรไม่ได้ขายเลย <laughs> ไอ้บ้าเนี่ย ไม่ได้ขายพระพรหมถูกใจไม่ได้แชร์ออกให้แชร์ยัง แชร์แล้วแนะให้ผู้อื่นดูอ่ะปู แทนดูเงียบไปเกิดอะไรขึ้นคะไพ่บอก เขาไม่ว่างเขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับอะไรบางอย่าง นะ ผมบอกมากไม่ได้นะบอกได้แค่นี้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ยุ่งอยู่กับคนเดียวมันเป็นการจับปลาสองมือไพ่ว่าอย่างนั้นนะผมบอกแค่นี้ นะคุณปูน่าจะรู้แต่ผมถ้าอยากดูแบบขยายก็ต้องไปดูส่วนตัวมันดูได้แค่หนึ่งคำถามต่อหนึ่งรอบรายการ เร็วแซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลาย เร็ว 9,999 แชร์ นะ ขอจอขอใจจัดของขวัญมา 9,999 แชร์ นะ เร็วเซ่ อีกเครื่องอ่ะเครื่องอจุดท็อปอ่ะโดนปิดกั้น เขาคิดว่าขายพระพรหม นะทั้งที่ยังไม่ได้ขายเลยเจ้าทั้งหลาย เรื่องจริง นะไปดูส่วนตัวที่บ้านได้ที่บ้านเขียว AJTOP 16บ้านเขียวนะ AJTOP 16เร็วเซ่ นะเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็ว นะเบนวันนี้จะมีโชคไหมก็ถามถึงหวยทุกวันน่ะ ได้จากงานซะมากกว่าถ้าได้ก็ได้จากงานแต่ถ้าไม่ใช่งานนะไม่ได้แน่เพราะไพ่ใบนี้มันต้องเหนื่อยหนักสา